สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนลนะครับ วันนี้พี่นัทนะคะ ไม่รู้ตากับยายอยู่บ้านไหมนะคะ พี่นัทจะแวะนะคะ เอาขนมหวานนะคะ ไปให้ตากับยายเนาะนะคะ ข้างบ้านนี่นะคะ FC เนาะนะคะ แล้วก็ไปให้ยายเลี้ยงวัวนะคะ FC ไม่รู้ตาอยู่บ้านไหม เอ๊ะ นั่นน่าจะรถตาเด้อ FC เด้อนะคะ ใช่บ่ ใช่รถตาไหมเนาะนะคะ น่าจะใช่รถตาจริงๆ ด้วยนะ FC ใช่ไหมอ่ะนะคะ ใช่ตาบ่ ตาจ้า เจอพอดีเลย ไปไหนมา
มาจากบ้านกกตูม
มาจากบ้านกกตูม มา นี่เอาหนมมาให้ แล้วยายล่ะ
เอายาย
ยายไปไหน ยายไปไหน อ้าว ฮ้อน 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 เอาไว้ แล้วยายไปไหน
จ้ะ จ้ะ มา มาผม
เออ โอ้ ตาไปเอาอะไรมาเนี่ย
หนู
หนู
เออ
ตาไปยิงหนูที่ไหนมา
ซื้อเขา
อ่ะ ตาดับเครื่องก่อน มันดังเด้ ฮะ ซื้อเขามาบ่
เออ
โอ้ หนูนา
ถุงละ 100
ถุงละ 100 หนูนาบ่
หนูฮูได้
หนูฮูบ่
เออ
โอ้ ถุง
แล้วยายไม่ใช่เฮือนบ่เออ
ยายอยู่เฮือนบ่ อยู่บ่น่ะ บอกยายขนมมาให้ เออ ลูกสมุนอยู่นี่กันเต็มเลย อันนี้ก็ยายค่ะ นะ อย่าเห่าเด้ อย่าเห่าเด้ มอง มอง โอ้โห ประตูบ้านดีจังเลย
เออ
โอ้ ตามีเป็ด เออ มีเป็ดด้วยบ่
เป็ดก็ได้ ไก่ก็ได้
เป็ดก็ได้ ไก่ก็ได้ อ๋อ โอ้ย ตาหนูอยากได้ห่านเด้
ห่านไม่ได้
ห่านไม่ได้
เพราะค่อยกินมาแล้วห่าน
อ๋อ มากินข้าวเที่ยงบ่
มาแล้วค่อยเลี้ยงเหิง
เหรอ โอ้ ตาปลูกอะไรมั่งเลยเนี่ย
ฮะ
ปลูกอีหยังไว้มั่งเนี่ย โอ้โห เยอะเลย
หัวไชไข่ แล้วก็มะกอกน้ำ
อ๋อ อันนี้มะกอกน้ำ มะยม
มะกอกน้ำนี่แล้วเขาก็ปั่นนี่ได้
อ๋อ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ใครบีบแตรปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด เดี๋ยวหนูไปข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะ ไปให้ยายฝั่งนู้นก่อนเด้อ
เอ้ย ยายไปหากินแล้วนะ
เออ มันเป็นไอ้นี่ตา มันเป็นมันม่วง มันเป็นมันมือเสือบ้านเราเนี่ยเด้
เออ
แซ่บ แกงบวด ลองกินดูเด้อ เออ ระวังรถเด้อ รถหลายเด้
ยายไปละ
โอเค ไปขึ้นบ้าน เดี๋ยวไปให้ยายอีกฝั่งนึงนะ ไปให้ยาย เอามันไปให้ยาย นะ สองบ้านนี้ถ่ายได้นะคะ FC เพราะว่าอันนี้เป็นแม่ เป็นพี่สาวแม่บ่าวนก แล้วตาเมื่อกี้นี้ก็เป็นคุณตาข้างบ้านนะคะ ของแม่บ่าวนกนะคะเนาะ ยายมีหมาบ่ มีหมาบ่ เอาหนมมาให้ หมาดุบ่ กินแล้ว
หมาค่อยจะไปดิ้นทางไหนแล้ว
โอ้มันไปเล่นทางไหนนี่ โอ้ยวันนี้ใครเอางัวไปเลี้ยงอ่ะ
บ่ได้ไปโง่กินลูกอันกินนมแล้ว
โอ้
อันน้องเพอแล้วว่าเขาค่อยขังไว้แล้ว
อ๋อขังไว้นี่วันนี้ไม่ได้พาไป
ค่อย ไม่ได้พาไปหลายวันแล้วเอาเนี่ยคอมันไว้มีคนไปกินนมอีนะมันจ่อยได้
โอ้ย โอ้ยบ้านยายเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเนาะฟางเนาะยายเนาะ โอ้ยมีมันในมะขามด้วยอันนี้เป็นมันมือเสือเด้อแกงบวชเด้อแซ่บ
ค่ะ
มันจากไร่แม่พี่นกกับเลยยาย
ค่ะ
อร่อยเด้อลองดู
เออ
ลองดูโอ้ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
เจ้าเอ็ด เจ้าเอ็ดบ่เจ้าเอ็ดเลยเนาะ
ใช่
เออ
อร่อยหรือไม่อร่อยไปแวะบอกข้างบ้านด้วยเด้อ <laughs> แวะอร่อยไม่อร่อยเนาะโอ้ตอนนี้กี่ตัวเหรอยายงัวยายนี่
เออ ก็ใหญ่เลยตัวเดียวคนเลี้ยงเพื่อน้องเพื่อ
อ๋อให้เลี้ยงน้องเพ้อ
เอออันช่วงนั้นน่ะ
อ๋อ
ห้องยายนะมันเป็นตุ้มแล้วยายแล้วอันเฮอหมอมาฉีดยาแล้วหมอมาฉีดเฮาฉีดเฮาแล้วตายสีซ้ำหมานี่ออก
โอ้ยายหนูเห็นกองฟางแล้วแนะนำให้งัวกินบ่
ค่ะ
อ๋อยายถ้าวันไหนหนูจะทำไก่อบฟางมาขอปันซื้อยายหน่อยได้บ่
ฮะ
เนี่ยเอาไปอบฟาง
อันนี้
เอาไก่เอาปี๊บครอบแล้วก็เอาไก่ไว้ข้างในแล้วก็เอาฟางย่างไก่ ยายเคยกินบ่
ฮะ
<laughs> เคยกินบ่
ยายบ่ค่อยกินแต่เกิดละหมอเอ้ยเอ็ดไปขายเบิ่งเนาะ
เออ ได้อย่างนี้ยายเคยกินบ่
ฮะ
เนี่ย
จังยายจังละกินเบิ่งเนาะ
เออกินลองกินเบิ่งเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้มันยายจะกินได้แต่งานบวชงานอะไรเนาะยายถึงได้กินเนาะ
อ๋อ
เออเนาะ
เออ
อันนี้ลองกินเดี๋ยวถ้าวันไหนทำขนมหวานอีกจะให้อีกเด้ยายให้มันหัวเด้อบ่
อันน้องก็เอามาเฮออยู่อันนางเอ้ยอันน้องคอยอันแม่นกน่ะ
เนาะ อ๋อแม่บ่าวนกเอามาให้ยายอยู่
เออ เอออันมันเอามามันก็แบ่งเฮอล่ะ
ยายมันรั่วแล้วเนี่ยเอาถ้วยใส่ดิ
เออ
ระวังเด้อมันเหี่ยแล้วเด้อ
เออ
ไปไป ร้อนอยู่เด้อไปเดี๋ยวขอดูบ้านหน่อยเด้อยาย
บ่าดื้อโลดวานยายมันขี้หลายน่ะ
บ่ ว้าวจะดูมะขามเนี่ยไม่ใช่มีหน่วยบ่มะขามยายเนี่ย ฮะหมดหน่วยแล้ว <laughs> ขามหมดหน่วยแล้ว บ่เหลือแล้วมะขาม หนาวบ่ยายเนี่ยนอนคนเดียวนี่นอนอยู่จักคน
ลูกหลานเขย
อ๋ออยู่กับหลานเขย
บักบีก็อีนางปุย
อ๋อบักเบะอ๋ออยู่กับสองคน
เออสาม
สามอ๋อไอตัวนี้งามได้ยายเนาะ
อันนี้แล้วแม่ของยาย
อ๋อนี่แม่ใหญ่มันบ่
เออแม่อัน
แม่ตัวไหนไอตัวน้อยบ่
เขาปั่นเฮออัน
อ๋อค่ะ
ยายปั่นเฮอยายแหละอันลูกมันก็
อืม
อันกินนมอยู่โกกๆแล้ว
เออ
หมอมาซื้อแล้ว
อ๋อ
นายหอยมาซื้อแล้วยายขายไปแล้วให้โกกๆแล้วยายว่าลาบแล้วเด้อบ้านนี้น่ะเห็นมันมียานมน่ะ
อ๋อ อ๋อมันยังบ่หย่านมบ่
เออขายแล้วก็น้องเพอเอาล่ะ
อ๋อน้องเพิ่เอาแล้วบ่
เออคนไหน
โอ้ ยแพงบ่งัวเนี่ยได้
อันยายขายนะมันยังน้อยอยู่เลย30,000
โอ้ตัวน้อยเนี่ย30,000
เออ
โอ้ยโหด
สามตัวนั้นล่ะมันหึ่นนะคะที่ตัวนั้นเนาะ
บ่
อันจะหาก็ปีกะเนี่ยปียังนางชมพูเฮนะก่อนหันอีก
อืม อืม อ
แล้วยายแล้วขายแล้ว
ืม
อันเขาก็ว่าอย่าไปชิ้นรุ่นๆเลยยายแล้วเอาคือแล้ว
อืม อืม
ว่าแล้วยายแล้วขายอีกตัวแม่นะคะ
อืม
เอาตัวว่าหมื่น 35,000 ก็น้องก็อยู่เอาไปส่งรถก็จ่ายเขาเอาเพื่อ
ช่างเขาเหอะเนาะ
เนาะ
เออ ขายไปเถอะ
เฮาไม่ได้ลูกได้ผัว เฮาอยู่นำเขาเด้
ใช่ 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 บ่เป็นหยัง เดี๋ยวไหนทำกับข้าว เดี๋ยวหนูมาหายายอีกเด้อ
เอาเจ้า หมดเงินก็อย่าหาเอามาให้ป้ากินได้
โอ้ย เอามาให้บ่อยๆ แล้วบ่เป็นหยังดอก มันบ่พักบ่แพงดอก ชนิดหน่อย แซ่บบ่ล่ะ วันนั้นเอามาให้เนี่ย
เออ
เออ แซ่บอยู่
มันก็อีกที
เออ เดี๋ยวค่อยกิน มีอยู่กันแค่นี้ อยู่ใกล้ๆ เฮือนกันแค่นี้ มีก็ปันกันกิน บ่เป็นหยัง
เออ อันค่อยแหละ อันอย่าเอามาเข้ากัน
เดี๋ยว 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 สาวอยู่ขนาดนี้ อายุจักขวบแล้วเนี่ย สาวขนาดเนี้ย
ค่อยบ่
<laughs>
อัน 64 แล้ว
64 แล้วเนาะ เนาะ โอ้ ตรงนี้เพิ่งทำใหม่เด้ ครัวนะ ใช่ปะ ใช่ไหม อันนี้เราเพิ่งต่อเพิงเนาะ
อันหลานเขยแล้ว อันนี้ก็หลาย อันยายดังไฟเชื่อว่าฝนตกเนาะแหละ อันหลานเขยว่า ดังเชื่อมันก็ดำหมดแล้วลิ ดำก็ยาแล้ว คำสูงมีเอกกระถมเอาต่างหากเนาะ
ใช่เนาะ
มันก็ไหลไปพุ่นละควันมัน
อันนี้ โอ้ ดีแล้ว ทำให้ยาย ไปก่อนเด้อ ยายเด้อ
เออ ไป
เดี๋ยว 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 ไอ้นี่อยู่ดีมีแฮง
ไปแล้วแต่ละหอนเนาะ
โอ้ย ยาย หนูเห็นใบเตยแล้วเด้ วันไหนจะทำ ยายขอใบเตยหน่อยได้บ่
เอาเลย เอาเลย
เออ นี่ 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 เอาเลยดิจ้ะ นี่ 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 FC โอ้ ยาย วันหลังเดี๋ยวหนูมาทำขนม เดี๋ยวหนูมาขอใบเตยยายเด้อ
เออ เอาโลด
โอ้
คนเอาดอก
เออ นี่ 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 FC เพิ่งเห็นใบเตยเด้ นะ นี่ บ้านยายมีใบเตยเด้
เก่าโม่ยาย
โอเค โอเค ขอบคุณมากยาย จ้า จ้า เดี๋ยวค่อยมาเอา วันไหนทำขนมก่อน นี่ ดอกเข็มนี่ ยายรู้บ่ หายากเด้สีเนี่ยยาย เออ มันปลูกตั้งโดนแล้วเนาะ
อู้ โดนแล้ว อัน
นี่
นี่แหละ อันยายเสียบไว้ให้แล้วเกิดแล้ว
เออ
มันลุกอ่อนแล้วนะ
โอเค มะนาวก็มี
นี่นะ ยายซ้ำด้วยนี่
ไหน
มันก็เกิดออกแล้วนะ
เนี่ยบ่
เจ้าเยอะเอาบ่ปลูกนะ
อ๋อ หนูอยากเอาไปปลูก แต่มันจะตายบ่
เอาไปปลูกแม่ หดเสียแล้วดึงเอาเนาะ
เออ ดึงเอาแล้วบ่
เบิ่ง ค่อยไป เอาหดน้ำเขาเจ้าก่อน ฮะ หดน้ำมันค่อยอยู่นะ
อ๋อ
มันอยู่อยู่ มันมีตาย
มันไม่ตายบ่ยาย
บ่
อ่ะ ยายให้ดอกเข็มสีเหลืองแล้ว FC เอาไปปลูกที่เฮือนยายบอก
นั่นแหละ
มัน เดี๋ยวมันก็ขึ้นเนาะ
เออ
นี่ ยายให้ต้นเข็ม
งามอันนั้นนะ
ขอบคุณค่ะ
เออ ที่ดึงดึงมึงเอาอยู่บ่เฮ้ยเข็มน่ะ
ก็ต้องยาย เอามือนี่แหละ
เออ ดึงเลย
เดี๋ยวมันก็ออก
เบ้น้อยมันก็ เออ เออ เออ
มันออกบ่
เออ อีกก่อน
อ่ะ โหดซะอีกบ่ มันรากงอกหลายได้เด้ยาย
รากก็งอกหลาย
โอ้โห หลายแล้วยาย <laughs> ให้มันอยู่ มันบ่ออกแล้วยาย
ไม่ออกบ่
บ่ออกแล้ว ติดหิน โอ้
เอาออกก็ยายหินนะ
เออ เอาออกก็ยายหิน
เออ เห็นมันออกได้
ออกได้
ขนาดหิน
อยู่พี้ อยู่พี้ ตาเรียกไปคุย
เออ เออ ไอ้อีบ่ เบิ่งน้ำน้ำเบิ่ง
พอแล้ว พอแล้ว ตาบอกคนไปไหน รถอยู่นี่ <laughs> รถอยู่หน้าบ้านตา คนหายไปไหน คนอยู่นี่ นี่ นี่
มันก็
โอ้ มันหลายยาย ฮะ รากมันยาวหลาย ปล่อยมัน ปล่อยมันโลด เออ
เอาละ ไอ้มันขาดก็มันก็ติดอยู่เลย
โอ้ มันขาดมันก็ติดบ่
เออ เอาดึงเลย
เอาดึงเลยบ่
เออ
เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อน ดึงเลยบ่ เอาโลดเลยเนาะ
เออ ดี เท่บ่
โอ้โห นี่มันบ่ตายเนาะ
มันบ่ตายดอก
โอเค โอเค นี่ได้แล้ว
ทางนี้ได้จ้ะ มันบ่ติดบ่อีนาง
ฮะ ติดอยู่บ่
ทางนี้มันไม่ล่ามใส่ขี้ดินบ่
อันนั้นเดียวก็พอ
นี่น่ะ มันบ่ได้ล่ามใส่ขี้ดินบ่
โอ้โห
น่ะ เสียงยายนี่
เอาต้นเดียวพอ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเอา
น่ะ นี่
เอาดึงได้
ยาก มันละล่ามเนาะ
เออ เดี๋ยวมันลามออก
ว่างยายหดแล้วยายดึงมาก่อน
อ๋อ เดี๋ยวไปดูตาก่อน ตาถามคนหาย อยู่พี่ เดี๋ยวทำกับข้าวให้กินเด้อ รถจอดฝางเฮือนเขาตายาย ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ได้แล้วนะ ต้นเข็มสีเหลืองนะคะ FC เนาะ ขอบคุณครับ